ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจะพามาชม การติดตั้งรั้ว คาวบอยแบบแผ่นทึบนะครับผมของทีมงานรั้วคาวบอยคูเมือง ครับ นี่ครับ ติดตั้ง <coughs> ไม่นานครับผมอันนี้แกก็หยุดไปหลายวัน เพราะมีทั้งงานบุญกฐินงานอะไรมันก็เลยเขาปิดถนนเลยล่าช้าเหลือพรุ่งนี้ทาสีครับผม พรุ่งนี้ก็เริ่มทาสีพ่นสีครับผม เห็นน้องเขาต้องการ สีฟ้านะครับ ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับในเบอร์ 0967388236 ครับผม นี่ครับผมรั้วคาวบอยแผ่นทึบแบบ3คานและ2คานก็มีครับผมแบบผนังสำเร็จก็มีรั้วตะข่ายก็มีคาวบอยแบบไม่ทึบก็มีครับผม นี่ครับล้อมบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะเริ่มได้ ทาสีพ่นสีครับผม ครับ รั้วสวยๆครับคงทนแข็งแรงครับผมติดตั้งเร็ว เร็วกว่าก่อกำแพง10เท่าครับผม ติดตั้งเร็วกว่าก่อกำแพงนะครับผม10เท่า นี่แบบแผ่นสำเร็จอัดแรงนะครับผมแบบเสาอัดแรง คงทนแข็งแรง มีทั้งรั้วตะข่าย รั้วคาวบอยรั้วผนังสำเร็จนะครับผม นี่ครับทีมงาน พรุ่งนี้ทาสีเขาเราจะได้ ถ้าสนใจก็รั้วตะข่ายก็มีครับ ก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube ครับของรั้วคาวบอยคูเมืองแล้วก็ เพจรั้วคาวบอยคูเมืองครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทาสีเริ่มทาสีแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะช้าๆหน่อยครับผมเพราะมันโค้งเยอะ ทำตามโค้งก็ได้ครับผม อันนี้เผื่อถมดินนะครับถึงยกลอยขึ้นให้ นี่ครับพี่ๆทีมงานติดตั้งครับผม ทีมงานนี้รับเหมาก่อสร้างด้วยครับผม ครับถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เบอร์ 0967388236 นะครับผม หรือเข้าไปดูในเพจก่อนได้ครับผมเพจหรือ ช่อง YouTube ของรั้วคาวบอยคูเมืองครับผม รับติดตั้ง และจำหน่ายครับผมมีผลิต และจำหน่าย ผลิตจำหน่ายติดตั้งมีทีมงานติดตั้งครับผมทีมงานมืออาชีพครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา ตอน พรุ่งนี้อาจจะไม่เสร็จมั้งพ่นสี เดี๋ยว ทาสีเสร็จเดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีก ครั้งครับผม อันนี้วันนี้ก็ไล่เก็บงาน ครับผม สามคานแบบทึบครับผม สามคานแบบแผ่นทึบ อันนี้เป็นแบบอัดแรงนะครับผม รับประกันความคงทนแข็งแรง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมของรั้วคาวบอยคูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ติดต่อสอบถามที่ 0967388236 นะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม